เข้าได้อยู่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ ก็วันนี้นะครับ ผมไม่อยากให้เห็นหน้าเนาะเพราะทุกคนผมกลัวทุกคนนะครับ เบื่อขี้หน้าผมแล้ว โอเค ตอนนี้นะผมก็กำลังขับรถไปนะฮะที่ชัยภูมินะครับ เพราะว่าวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงที่จังหวัดชัยภูมินะครับ พอดี วันนี้เมื่อวานเนาะผมก็มา ครั้งแรกเลยที่มาจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่เคยมาเที่ยว ไม่เคยขับรถผ่าน ไม่เคยมานอน นะครับ ปกติก็คือเป็นคนชอบเที่ยว แต่คือไม่มีโอกาสที่จะมาเพชรบูรณ์เลยนะครับ แต่ ผมมาเดินสายกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ก็ยังไงอ่ะก็ได้มีโอกาสที่มาเพชรบูรณ์นะครับ แต่ว่า มันได้อะไรมากกว่านั้น ก็คือหนึ่งได้ไปหาลุงโทนี่นะครับ ไปถ่ายทำคอนเทนต์กับลุงโทนี่กับบอสโจนะฮะแล้วก็ได้ถ่ายได้ดูแลนักแสดงนะครับ ที่บอสโจบอกว่าเอาคนนี้ไปนะ เอาเงาะเอาเอ็ดดี้ไปนะ แล้วก็พอไปถึงก็คิดในใจนะเออร้านลุงโทนี่ก็ร้านธรรมดานี่แหละนะครับ พอไปถึง โอเค บอสบอกให้ไปนั่งกินข้าวไปนั่งกินข้าวด้วยกันนะครับ ก็มีน้องหญิง เสียนนท์เสียบี้นะครับ ผู้จัดการมาเดียวหมอนอิงอะไรก็รอแล้วนั่งกินข้าวรออยู่แล้วก็นั่งคุยปกติ แล้วก็เดินเข้าไปก็เจอลุงโทนี่ข้างหน้าเนาะนึกว่าเจอครั้งแรกนึกว่าเขาจะด่านะครับแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีแล้วก็สวัสดี แล้วก็พอเข้ามาในร้านเขาก็ทักทายปกติเนาะ ก็คุยกันอะไรกัน เออพอได้คุยกับลุงโทนี่เขาก็ถึงปากเขาจะเสียนะฮะ ปากเขาจะปากสุนัขนะฮะ แต่ก็ ถ้าดูกันลึกๆเลยนะฮะโอ้เขาเป็นคนที่ มีความสามารถนะครับ เป็นที่คนที่น่าเคารพนับถือนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนไปนะครับ เหมือนกับเราดู ละครหลังข่าวเนาะถ้าเป็นสมัยก่อนนะเขาเรียกว่าละครหลังข่าวเนาะ นักแสดงเขาก็ต้องเล่นตามบทบาทที่เขาได้รับหรือว่า character ที่เขารับนะครับ เขาก็ต้องแสดงตามนั้นนะครับ บางครั้งเขาก็ต้อง แสดงไปตามบทตามอารมณ์ที่ผู้กำกับต้องการสื่อให้เห็น แต่พอผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือว่าปรากฏว่า โอ้โห คนดูอินจัด ปรากฏว่าเกลียดเกลียดเลยนะฮะเกลียดนักแสดงตัวนั้นๆ ตัวร้ายตัวนั้นเลย นะครับ มันก็เป็นอารมณ์เนาะก็เหมือนกับลุงโทนี่นะฮะที่เราเห็นตามหน้าจอเนาะผมพูดเอาไว้ทุกคนคงจะเข้าใจกันนะฮะ โอเค เรามาเข้าประเด็นกันดีกว่านะครับนี่ ผมขับผ่าน เขาเรียกว่าอุทยานน้ำอะไรนะ
อุทยานน้ำหนาวค่ะ
อุทยานน้ำหนาวแล้วไอ้แรกล่ะคืออะไร
ลมสัก
ลมสัก
เขาลมสักเพชรบูรณ์
เขาลมสักแล้วก็มีเขาค้อใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาค้อนี่ต้องขึ้นทางลมสักขึ้นไปข้างบน
อ๋อ
แต่อันเนี้ยเราลงมาข้างล่างคือมาฝั่งเขาน้ำหนาว
อ๋อ
น้ำหนาวเนี่ยก่อนจะเข้าไปขอนแก่นชุมแพค่ะ
เมื่อเช้าเลิกงานตี 5นะฮะน้องมานาบอกจะไปภูทับเบิกว่ะพี่บอกโอ้ เราคิดในใจแล้วเราตั้งใจจะมานอนนะพี่เลยบอกว่าถ้าน้องมานาจะไปก็ไปเลยว่ะขับรถไปเลยกันเลยว่ะเดี๋ยวพี่นอนรออยู่ข้างล่างว่ะไอ้นอนรออยู่โรงแรมว่ะ <laughs> แต่ไม่รู้อีท่าไหนนะครับก็ดูลักษณะเวลาแล้วก็คือไม่ไหวแล้วก็คือเข้านอนปกตินะฮะแต่ว่าเนี่ยที่ผมถ่ายรูปทางไม่ใช่นะ ทางมันก็สวยงามเหมือนเขาใหญ่ที่บ้านผมเนาะที่เขาใหญ่โคราชก็บรรยากาศคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเลย นะฮะท้องฟ้าสวยมากต้นไม้เยอะนะครับแล้วก็ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็ขับได้แบบ ถ้าคนขับรถแบบ เป็นน่ะก็มีความปลอดภัยสูงนะครับนี่บรรยากาศทั้งหมดนะครับที่ ผมจะมาฝาก FC กันนะฮะ วันนี้ปุ๊บปั๊บก็หายไปนะฮะตอนนี้ปุ๊บปั๊บไม่ได้หายไปไหนนอนอยู่ข้างหลังผมนะฮะป่วยไม่สบาย นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็อุ้ยอากาศมันแบบนี้ตลอดทั้งวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะอากาศดีฝั่งนี้อะ
อากาศดีแล้วที่ก็แพงด้วย ปรับแอร์หน่อย มันบรรยากาศร่มรื่นดีมันเหมือนจะแดด
น่าอยู่ค่ะ เวลาหนาวก็จะหนาวกว่าที่อื่นนะคะ
เอ้า
อะไร
มองอ๋อป่าไม่มีอะไร
หนูก็ตกใจ
นึกว่ารถมันน่าหาย น้องมาน่าก็ขับรถตามมานะครับคุณอา นะ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ กล้องมันจะสั่นนิดนึงเนาะ <laughs> ใครดูระวังระวังสั่นไปตามนะเวียนหัวไปตามนะ ก็นี่แหละครับก็คือว่าที่ผมมาเดินสายสาวน้อยเนาะผมยังไม่มาเดินสายประจำนะผมแค่มาทดสอบเฉยๆนะครับทุกคน มาทดสอบว่าผมจะไหวไหมจะอะไรไหมนะครับมันอยู่ที่เราจัดสรร ตัวเราเองเนาะว่าเราจะพักผ่อนแบบไหนอะไรยังไงนะฮะก็ดีหน่อยว่าเรามีน้องๆมาช่วยขับรถนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องบังเอิญนะ เป็นเรื่องบังเอิญก็คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะ มาขับรถ ไปพร้อมกับน้องมานะนะครับมันเป็นเรื่องบังเอิญมันเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะฮะ
พี่กำลังจะบอกว่าใจตรงกัน
ก็ไม่ได้วางแผนว่าที่จะมาขับรถร่วมกับมานะเลยเดินทางพร้อมกับมานะเนาะก็แค่จังหวะก็เอ้ามานะ ปกติอาเขาจะมาขับรถมารับเฉพาะอยู่ในกรุงเทพแต่เห็นว่าอาเดินสายด้วยก็ว่าเอ้าขับรถไปพร้อมกันเลยสิวะก็เลยตกลงว่าขับรถมาพร้อมกันก็2
อืม
งานละนะครับ2 งาน อ่านมานะก็น่ารักนะครับพี่ออสได้เลยได้เลยได้เลยว่ะได้เลยตลอดเลย นะฮะ นี่ขับไปก็ต้องไปหา ที่ซักผ้านะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเสื้อผ้าเต็มตะกร้าหมดแล้วของผมเนี่ยแบบเต็มไอ้ยะเลย โอ้วิวสวยอะชอบนะฮะ
สวยมากสวยมาก
ท้องฟ้าสวย
วันนี้เราจะพาก่อนที่เราจะเดินทางไปที่ แก้งคอนะคะเราอันนี้ออกจากเขาค้อมาเราจะเดินทางไปที่แก้งคอนะคะ
แก้งคอเหรอเขาคอ
<laughs> แก้งค้อจังหวัดชัยภูมิค่ะ แล้วก็ตอนนี้เรายังไม่เข้าเขาน้ำหนาวเยอะเรากำลัง มุ่งหน้าไปที่เขาน้ำหนาวแต่ว่าเราจะแวะกินกาแฟก่อนมันมีร้านหนึ่งที่สวยมาก
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์นี่อีสานใช่ไหม
อีส เอออีสานค่ะแต่ว่ามันจะเป็นกึ่ง
กึ่งเหนือ
ใช่ค่ะ
กึ่งเหนือก็ยังว่า ใคร ใครที่ดูคลิปนี้เนาะที่ยังไม่เคยมาเนาะแนะนำให้มาเที่ยวเลยฮะบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมาก ผมก็อยากขึ้นไปภูทับเบิกนะแต่ว่า มันขึ้นไปมันก็ต้องแบบพักผ่อนให้เต็มที่อะนะครับ พักผ่อนเต็มที่คือไปนอนให้พักผ่อนไม่ใช่แบบนอน3 ชั่วโมงแล้วก็กลับอย่างเงี้ยไม่เอานะ มันเสียเวลานะฮะในการขึ้น แต่ผมก็ชอบดูคลิปนะของ SPD นะที่เขาชอบมาภูทับเบิกกันมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรคอนเทนต์แล้วก็น่าจะไปเที่ยวอีกสักวันนะอะไรประมาณนี้
แต่ก่อนอ่ะหนูยังไม่ได้มางานแบบนี้เนาะ
อืม
หนูจะมาเที่ยวขึ้นมาเที่ยว ที่หล่มสัก
อืม
เขาค้อภูทับเบิกค่ะ
อืม
คือจะบอกตัวเองว่าจะมาเดือนละ2 ครั้ง
อืม
แล้วก็มาแบบนั้นตลอดตลอดมาทีไรก็ยังแบบหลงตลอดหลงแบบ
อืม
มันสวยจริงๆค่ะโซนทางนี้นะสวยมากๆคนที่ยังไม่เคยมาต้องมาค่ะ
อืม อืม ความสุขของการเดินทางก็อย่างนี้นะฮะแล้วถ้ามีเวลาก็จะแบ่งเวลาไปพักผ่อนสักนิดไปกินกาแฟ
จริงค่ะ
ไปชมวิว
มันมีแค่นั้นจริงๆเนาะความสุขของมนุษย์
ความสุข
ได้เดินทางได้ นั่งรถไปเรื่อยๆเจออะไรอร่อยอร่อยจอดกินเจอร้านกาแฟสวยๆจอดซื้อจอดถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื ม แล้วกี่กิโลเนี่ย
ไปเลย
ไม่รู้
มันยังไม่เจอทางเข้าเลยพี่ตรงไปเลย
อ๋อ โอ้ยขับรถก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะทุกคนครับ
ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้เส้นทางไม่ค่อยชำนาญเส้นทางจะอุบัติเหตุบ่อยค่ะเส้นนี้
อืม อันนี้ครั้งแรกนะเนี่ย
ถือว่าพี่ออสเก่งมากๆเลย
ครั้งแรก ไม่รู้คนข้างหลังว่าเป็นไงบ้าง บอกว่าขับตะนองมาจากโรงแรมบอกว่าพี่ออสแวะปั๊มหน่อยนะยังไม่เจอปั๊มเลยจ้า
อืม แล้วมีการโทรไปถามเขาด้วยนะว่า
เออ
กินข้าวก่อนเนาะเรากินข้าวก่อนเนาะ
เออ
นี่จะเข้าชุมแพแล้วเนี่ย
เหรอ เราไม่รู้ไง ก็นะครับ ก็สำหรับ FC คนไหนนะครับ ที่ไม่สามารถมาชมสาวน้อย อันนี้ชัยภูมิแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้
ยัง
เขาเขินเนี่ยอำเภอคอนสารเนี่ย ป้ายเมื่อกี้
คอนสารมันเป็นปลายของมันเฉยๆมันเป็น
ก็ชัยภูมิ
ชัยภูมิแต่ว่าเราตรงไปเนี่ยเราจะเข้าขอนแก่นนั่นน่ะ
เอาเหรอ
อันนี้มันแค่ห่างๆมันเฉยๆ
เอาเหรอ
ห่างๆมันติดมาเฉย
เมื่อกี้ป้ายว่าเข้าสู่อำเภออะไร
ๆก็ไอ้นี่ไงพี่ออสเราออกจากน้ำหนาวใช่ไหมน้ำหนาวมันก็เข้าไปอำเภอคอนสารมันต้องผ่านคอนสารก่อนที่จะเข้าไปชุมแพ
อ๋อ
ซึ่งชุมแพเนี่ยมันขึ้นขอนแก่นไงคอนสารนี่มันขึ้นชัยภูมิแต่มันติดกันเลย
เออ เออ อ๋อ
มันติดกัน
โอ้ยงง
งงไหม
งง
เออหนูก็งงเหมือนกัน มันติดกันมันใกล้ๆกันคอนสารกับชัยภูมิอะค่ะ
เออ
ไอ้ยคอนสารกับชุมแพน่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศสองข้างทางเนาะอย่าเพิ่งปิดคลิปทิ้งไปไหนนะ นะครับอยากให้ทุกคน ได้สัมผัสบรรยากาศไปด้วยกันนะฮะ อ่ะคุยเรื่องอะไรดีคุยเรื่องอะไรดี คุยเรื่องอะไรดี อ่ะคุยเรื่องน้องมานะเป็นไงมาได้ใกล้ชิดกับน้องมานะรู้สึกไงบ้าง
น้องมา น้องก็น่ารักจริงๆแล้วก็แบบ โอ้ยสัมผัสน้องตั้งนานแล้วอะน้องเป็นคนน่ารัก
เออ เออ
แม่นบ่ได้มาคุกคีกะฮู้ว่าน้องเป็นคนแบบใดจริงๆนะคะ
เออ
มันสมแล้วพี่น้องมันสมแล้วที่ทำไมพ่อพ่อแม่แม่ FC ถึงรักน้องเพราะน้องเป็นแบบนี้และใช้ชีวิตนี่ใช้ชีวิตติดดินเนี่ยพี่น้อง
เออ เออ
ใช้ชีวิตติดดินกินง่ายอยู่ง่ายเป็นคนที่เข้ากับใครก็ได้อันนี้ไม่ได้พูดเพื่อจะอวยอะไรนะแต่ว่ามันคือเรื่องจริง
เออ เออ
มัน เด็กน้อยคนนี้เป็นตาสนับสนุนแห้งสมแล้วที่พ่อยกแม่ยกเพิ่นให้มาไล่เพิ่นนั่นอันนี้ม
เออั
นสมกับที่น้องไอ้นั่น ที่น้องจะได้อ่ะพี่
อ่า
น้องน้องน่ารักน้องน่ารักอยู่กับใครก็แบบเป็นคนอ่อนโยน
น่ารัก ก็เลย เข้าใจพี่ยัง
คนอ่อนโยนคนนิสัยดี
เข้าใจพี่ยังคนนี้
ไม่พี่มันก็คนละ feel ไง
เปล่าเข้าใจพี่ยัง
เข้าใจเลย
กับมานะน่ะ
เข้าใจ เข้าใจ
เข้าใจหมายความว่าทำไมวะหมายความว่า
ใจหมายความพี่ออสชอบเขาหรือเปล่า <laughs> หยอกเฉย
เปล่า พี่น้องกันนะครับทุกคน
ๆหยอกค่ะ
พี่น้องแท้ๆเอ้ยพี่น้องแท้ๆเหมือนเป็นพี่น้องกันแต่จริงเขาเรียกผมพ่อก็ได้นะ
พี่น้อง
อายุผมก็
พ่อ
พ่อแต่ไม่ได้อะไม่เอามันดูแก่ไปก็เลย เรียกพี่อะดีละ
โอ้ยขนาด
ขนาด
เงาะอะ เงาะแม่เงาะเป็นพี่เป็นรุ่นพี่หนูอะ2 ปี
เออ
มันยังเรียกหนูพี่เลย
<laughs> ลำเพลินเรียกพี่ว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่าอะไร
พี่ออส ลำเพลิน
<laughs> พี่ออส
ไม่ได้ไม่ได้อะ เรียกพี่อะ
พี่ออสเนี่ย
<laughs> พี่ออส เออคิดถึงน้องลำเพลินเลย ลำเพลินไอดอลโชว์ ลำแพนไอดอลโชว์
น้องน่ารักเนี่ยนะ
ลำเต้ยไอดอลโชว์โชว์มนต์เสน่ห์อีสานร่วมสร้างตำนานสืบสานอะไรไม่รู้
แบบ
<laughs> ใกล้ถึงยังเนี่ย
โอ้ยให้มันพี่ก็ต้องไปทางนี้อยู่แล้ว
เปล่า
ไปเจอทางเข้ามันยังไม่ถึงทางเข้ามันเลย
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิป
เบื่อแล้วเหรอเบื่อจะคุยแล้วเหรอพี่อะ
เปล่ามันจะยาวเกินเดี๋ยวคนดูไม่ดูกันอ่ะคุยต่อก็ได้อ่ะคุยต่อ
<laughs> เออโอเค ไม่คุยก็ผิดเลยโอเคค่ะพี่น้องคะพบพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาดู ความเคลื่อนไหวต้องใส่คำว่าอะไรเราต้องพูดยังไงวะ
ดู
เดี๋ยว เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้าอุ้ยติดตามต่อในคลิปหน้านะคะ
ฝากช่องดิฝากช่อง
ฝากช่องด้วยนะคะฝากช่องออนทิดาลำเพลิน Official ด้วยนะคะแล้วก็ช่องดีเลิศประเสริฐศรีฝากพ่อแม่พี่น้อง FC กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้น้ำในเด้อค่ะบ๊ายบาย